สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังมีการทำ Engagement Survey ที่บริษัทกันบ้างไหมครับ ในยุคนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ ที่เราต้องการที่จะเช็คว่าพนักงานของเราเนี่ยรู้สึกแฮปปี้ รู้สึกผูกพันในการทำงานกับองค์กรเรามากน้อยแค่ไหน งานวิจัยเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ฟังมีโอกาสได้อ่าน ก็ค่อนข้างยืนยันเหมือนกันตรงกันว่าถ้าพนักงาน engage กับบริษัทจริงจังเนี่ย เขาจะเป็นผู้ที่สามารถสร้างผลงานในระยะยาวให้กับบริษัทได้ ทำให้ธุรกิจเราดีขึ้นนะฮะ ปัญหาในแง่ของการบริหารจัดการคนในองค์กรก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆ มันเลยเป็นที่มาของแต่ละองค์กรเนี่ยพยายามที่จะหาวิธีการสร้าง engage ให้กับพนักงานให้ได้ ไอ้ตัวที่มาตรงนี้แหละครับที่มีมุมมองที่แตกต่างกันระหว่างผู้บริหารรุ่นหนึ่งกับอีกรุ่นหนึ่ง โดยเฉพาะผู้บริหารรุ่นที่เป็น Baby Boom นะฮะหรืออาจจะเป็น Gen X ช่วงต้นๆที่ต่อต่อเนื่องกับ Baby Boom เนี่ยช่วงผู้บริหารช่วงนี้ครับที่เขามีอายุอยู่ประมาณสัก ห้าสิบห้า อัพ หกสิบ นะฮะเกือบว่าบางคนก็เกษียณอายุไปแล้ว แต่ว่ายังเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทอยู่เนี่ย คนกลุ่มนี้จะมองเรื่อง engagement ในอีกแบบหนึ่ง หลายองค์กรทีเดียวที่ผู้บริหารระดับสูงกับ เอช อาร์ อยู่คนละรุ่นกันนะคือคนละเจนกันเนี่ยเวลาเจนใหม่ๆเขาทำ engagement เขาก็จะมีวิธีการนำเสนอ ซึ่งผู้บริหารหลายคนในระดับนู้นนะครับคือเรียกว่า baby boom หรือ Gen X ต้นๆเนี่ยพอมาฟังการนำเสนอของ เอช อาร์ รุ่นเจนใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่ามันแย้งกับความรู้สึกส่วนตัวของเขาที่เขาเคยผ่านประสบการณ์ในชีวิตมาแล้วบางครั้งก็เกิดข้อโต้แย้งกันในที่ประชุมนั่นแหละครับ สุดท้าย engagement หลายๆ องค์กรก็ไม่เกิดขึ้นมาสักทีเพราะด้วยความ ออมองต่างมุมในเรื่องนี้นะครับ เลยเอาประเด็นมาเล่าให้ฟังว่าไอ้มุมมองที่ต่างกันเนี่ยมันเป็นยังไง จากประสบการณ์ส่วนตัวส่วนหนึ่งด้วยนะครับ ที่เจอมาพยายามที่จะต้องขายไอเดียกับผู้บริหารระดับสูงที่เป็นรุ่นแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาอีกแบบนึง เราไม่ได้มองว่าเขาผิดนะครับสมัยโน้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เช่นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเคยเล่าให้ผมฟังว่าสมัยเขาอะตอนที่เขาเริ่มงานใหม่ๆเนี่ยนะเขาจะต้องขยันมาก คือเขาไม่ค่อยสนใจว่าองค์กรนี้มีอะไรที่ดีไม่ดีสวัสดิการค่าจ้างเป็นยังไง ในยุคนั้นเนี่ยในยุคที่เขาจบมาแล้วเขาก็เล่าให้ฟังนะฮะเพื่อนๆเขาต่างคนต่างก็พยายามที่จะต้องหางานทำให้ได้ พยายามที่จะเฟ้นหาองค์กรดีๆ บางองค์บางคนก็พยายามที่จะเข้าองค์กรขนาดใหญ่ ซึ่งพอเขาเข้าไปได้แล้วอ่ะองค์กรเหล่านั้นก็ไม่ได้เป็น จุดที่คือเอาแค่ชื่อเสียงอย่างเดียว แต่ถามว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานในยุคโน้นอ่ะมันมันแทบจะไม่ได้เหนือกว่าในยุคนี้เลยนะครับ ก็คือมีโต๊ะเก้าอี้ทำงานสวัสดิการจะแตกต่างกันนิดหน่อย ยิ่งสมัยก่อนเนี่ยต้องถือว่าเอกชนสวัสดิการแทบจะไม่ต่างกันเลย มีแค่เพียงก็ราชการที่สวัสดิการจะดูดีมากเมื่อเทียบกับเอกชนในยุคโน้นนะครับสามสิบปีกว่าที่แล้วอะครับ มันเลยทำให้ผู้บริหารใน ยุคโน้นที่เป็นพนักงานนะครับเขาเข้าทำงานเขาก็เริ่มต้นทำงานด้วยความขยันขันแข็งทุ่มเทโดยไม่ต้องไปดูเรื่องสภาพแวดล้อมอะไรเลย คือเจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังเองว่าผมต้องขยันมากเลย พอขยันทำงานผลลัพธ์ออกมาคือความสำเร็จของงาน พอเรามีความสำเร็จของงานเราก็เริ่มรู้สึกที่จะผูกพันกับงานผูกพันกับองค์กร เพราะอะไร เพราะเราเริ่มประสบความสำเร็จ ผู้บริหารเริ่มมองเห็น เริ่มให้ความใส่ใจเรามากขึ้น เราก็จะเริ่มรู้สึก engage เพราะฉะนั้นเวลาคนยุคนี้ที่เขามองกันน่ะ เขามักจะบอกว่าเราต้องปรับปรุงองค์กรให้มันมีสภาพความเป็นอยู่ที่น่าทำงานทำให้พนักงาน happy ก่อน พอเจอเข้าคำเนี่ยครับผู้บริหารในรุ่นนู้นเขาก็จะบอกเอ้าทำไมสมัยผมเห็นต้องเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ทำงานไม่ว่าจะ happy ไม่ happy ผมก็ตั้งใจเข้ามาที่จะทำให้งานมันสำเร็จ พอผมทำงานสำเร็จผมก็ happy พอผม happy ผมก็ engage คือเขาเริ่มต้นด้วยการทำงานหนักก่อน ขยันขันแข็ง แต่สภาพแวดล้อมนะครับสามสิบกว่าปีมันก็เปลี่ยนแปลงไปนั่นแหละ พอมาถึงในยุคนี้ engagement เราคงหายากแล้วล่ะฮะ ถ้าเรายังคงยึดมั่นในมุมมองของ สามสิบ ปีที่แล้ว เราเอามาสร้าง engagement ในปัจจุบันเนี่ย ผมว่าเราอาจจะไม่ได้คนเก่งอยู่กับบริษัทเลยก็ได้ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป อันนี้เราต้องยอมรับนะว่าเรื่องของสภาพแวดล้อมในการทำงาน เรื่องของค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการ เรื่องของความสุขในการทำงาน work life balance มันเริ่มเข้ามาเป็นพื้นฐานความคิดของคนรุ่นใหม่มากขึ้น มันเลยทำให้คนรุ่นใหม่มีความรู้สึกว่าถ้าเขาจะทำงานหรือถ้าเขาจะต้องลงทุนในแง่ของการทำงานกับองค์กรไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ เขาจะต้องมีความสุขก่อนนะฮะ เขาจะต้องเริ่มต้นจากความ happy ที่องค์กรส่งมอบให้เขาไม่ว่าจะไปเป็นประเด็นต่างๆนะฮะ คือค่าจ้างเงินเดือนสวัสดิการสภาพแวดล้อมในการทำงาน work life balance ถ้าองค์กรนั้นมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ เขาก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้ทำงานกับองค์กรที่มีพวกเนี้ยเขาก็น่าจะมีความสุข พอเขามีความสุขเขาก็จะได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทในการทำงาน พอเขามุ่งมั่นความสำเร็จก็มา เนี่ยฮะมันก็สลับกันนิดนึง ผมว่ามันไม่ได้ผิดนะฮะสมัยก่อนเราจะบอกว่าโอ้ยคนรุ่นนู้นผิดก็ไม่ใช่อ่ะแล้วจะบอกว่าคนรุ่นนี้ผิดมันก็ไม่ใช่อีกมันเป็นเงื่อนไขของสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยตามเวลานะฮะตามเทคโนโลยีต่างๆที่มันเริ่มที่จะเข้ามาสู่สภาพการทำงานเนี่ยมันก็เลยทำให้ความต้องการของคนมันก็เปลี่ยนไปด้วยดังนั้นถ้าองค์กรของท่านอ่ะมีผู้บริหารในรุ่นนู้นเนี่ยนะครับลองเอาลอง search ดูก็ได้ครับอันนี้มันเป็นผลวิจัยจริงๆนะฮะในเรื่อง engagement ท่านลองเอาอ้างอิงทฤษฎีอันนี้ก็ได้ว่าในยุคก่อนเนี่ยใช่แน่นอนเราเริ่มต้นด้วยความขยันขันแข็งเราต้องทุ่มเทมากมายเพื่อให้งานมันสำเร็จพอเราสำเร็จเราก็รู้สึก happy เพราะว่างานเราสำเร็จถูกไหมฮะพอเรา happy engage มันก็จะเริ่มเกิดขึ้น แต่ว่าในยุคนี้มันมันอาจจะต้องเริ่มต้น จุดเริ่มมันต่างกันอะ ถ้าอยากให้พนักงานขยันขันแข็งทุ่มเททำงานให้สำเร็จเขาก็ต้องมีความรู้สึกว่าเขาเข้าไปอยู่กับองค์กรที่สร้างให้เขา happy ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นตัวยุคปัจจุบัน เอช อาร์ ก็เลยต้องหาวิธีแทบจะทุกวิถีทางนะครับในการที่จะพัฒนาสภาพแวดล้อมในการทำงานในแง่มุมต่างๆเพื่อทำให้คนที่จะมาทำงานกับเราอะรู้สึก happy ก่อนนะครับเขาจะได้พอ happy แล้วเขาจะได้ทุ่มเทขยันขันแข็งแล้วก็สร้างผลงานที่ดีขณะในยุคนี้เราพยายามจะหาวิธีที่ทำให้พนักงาน happy แล้วก็เขาก็บอกว่าอ้างอิงว่าพนักงาน happy ก็เนี่ยทุ่มเทนะครับแต่ถ้าเราหาพนักงานผิดคนเนี่ยผมว่าในยุคนี้มันจะอันตรายตรงที่ว่า ความ happy ตรงนี้แหละมันจะกลายเป็นการ spoil พนักงานบางกลุ่มที่เขาไม่อยาก ทุ่มเทไม่อยากขยันขันแข็งเขาก็จะอยู่ สบายสบายไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะถามว่าทุ่มเทไหมก็ไม่อะทำเรื่อยๆคอยปกป้องตัวเองไม่ให้เสียผลประโยชน์เหล่านี้ไปถามว่า engage ไหมก็ไม่ได้ engage เพราะ engage คือไม่ใช่แค่เพียงอยู่กับองค์กรยาวๆแต่เขาต้องสร้างผลงานด้วยก็จะมีพนักงานกลุ่มนี้แหละครับที่พยายามที่จะหาองค์กรที่ทำให้เขารู้สึกสบายเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องทุ่มเทมากนักเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นความย้อนแย้งอีกมุมหนึ่งซึ่งถ้าเราใช้ไอเดีย engagement ในยุคใหม่แปลว่า เอช อาร์ จะต้องหาพนักงานที่เหมาะสมด้วยนะครับคือไม่ใช่เข้ามาแค่อยู่อ่ะเขาจะต้องเป็นคนที่ทุ่มเทมี passion มีความกระตือรือร้นมี vision ในอนาคตมีความอยากที่จะประสบความสำเร็จสิ่งเหล่านี้มันก็จะมาสอดคล้องกับไอเดียเรื่อง engagement ในยุคปัจจุบันก็ลองเอาประเด็นเหล่านี้ไปพูดคุยหารือกับผู้บริหารกรณีที่แต่ละท่านมีไอเดียที่แตกต่างกันในยุคหนึ่งกับอีกยุคหนึ่งนะครับเพื่ออย่างน้อยจะได้จูนวิธีคิดวิธีการทำงานเพราะว่าผลสุดท้ายมันก็คือสร้างผลลัพธ์ที่ดีให้กับองค์กรทั้งคู่นั่นแหละฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะเติบโตมาถูกกรูมมาถูกเลี้ยงดูมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันผมว่าจูนกันได้ครับในยุคสมัยที่มันแตกต่างกันก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ